คลิปนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของ Monster Energy ที่เพิ่งจะเข้าไทย
กันดีกว่า
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะผมโดยเฉพาะกลุ่มเด็กน้อยนะครับผมที่เห่อนะผมที่อยากจะกิน Monster Energy แบบเฟี้ยวๆแบบวัยรุ่นอเมริกานะครับผมที่แบบวัยรุ่นอเมริกาเขากินกันแบบแล้วแบบเฟี้ยวมันเท่อะไรเงี้ยที่แบบว่าพอลาตัวเองกินแล้วคิดว่าตัวเองเท่เหมือนวัยรุ่นอเมริกาทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่เลยนะครับซึ่งจริงๆจุดประสงค์คลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาก็ผมอยากจะออกมาเตือนนะครับผมว่าไอ้ Monster Energy เนี่ยมันไม่ควรกินมากกว่า2กระป๋องด้วยซ้ำนะผมเอาจริงๆคือตั้งแต่ผู้ใหญ่นี่ก็ไม่ควรกินเกิน2กระป๋องด้วยซ้ำนะผมแต่ผมมีเห็นแบบเด็กบางแบบโพสต์ในโซเชียล Facebook ส่วนใหญ่จะเป็น Facebook ไม่ก็ TikTok อะไรแบบนี้ผมที่แบบแอ๊กๆเฟี้ยวๆว่าเออพี่ผมกิน2กระป๋องแล้วผมชิลมากเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ที่ผมเห็นมาใน TikTok นะผมที่แบบว่ามีเด็กนะผมอายุเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมที่ว่าเจอกิน Monster Energy ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาอ้วกออกมาผมแบบอาเจียนเลยอ่ะซึ่งแบบมาจริงๆคือมันน่ากลัวมากนะผมไออาการแบบนั้นอ่ะซึ่งมันไม่ควรมีข่าวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะผมเกี่ยวกับไอพวกเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้นะครับด้วยความที่ว่าMonster Energy เนี่ยมันมีส่วนผสมของคาเฟอีนที่มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะผมโดยที่ผมได้หาข้อมูลหรือรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยมันก็จะมีคาเฟอีนประมาณ150เขาเรียกว่าอะไรว่าหน่วยมิลลิกรัมมั้งรู้สึกไม่แน่ใจนะผมเรียกถูกหรือเปล่าผิดขอโทษด้วยนะครับเอาจริงอ่ะข้างกระป๋องมันก็เขียนไว้อยู่แล้วนะผมว่าเด็กอายุเท่านี้คนอายุเท่านี้ควรกินเกินไม่เกินกี่กระป๋องไม่ควรกินแต่มันก็จะมีพวกแบบเด็กขี้แอคนะผมว่าแบบเออพี่ผมกิน2กระป๋อง3กระป๋องแล้วพี่ผมไม่เห็นเป็นไรพี่โอ้กากมากเลยอะไรไม่เห็น คนก็บอกว่าใจทรงใจสั่นโอ้ผมกินแล้วผมใจสั่นเจอหน้าเธอยังใจสั่นกว่าอีกนะครับอันนี้ก็เตือนนะครับให้มันอินเฉยๆซึ่งแบบไอ้เหี้ยมันไม่ได้คือมันไม่ควรด้วยซ้ำนะผมถ้าเกิดมันเกิดกับตัวมึงมึงจะรู้สึกนะครับไอ้เหี้ยมันไม่ตลกเลยนะครับโอเคครับผมเราวนกลับมาที่เรื่องเดิมกันดีกว่าผมก็คือคาเฟอีนในปริมาณของ Monster Energy มันมีอยู่ประมาณ150มิลลิกรัมนะครับประมาณนั้นนะผมซึ่งไอ้คาเฟอีนประมาณเนี้ยมันมากและมันเกินไปสำหรับเด็กที่อายุจริงๆคือมากกว่า10เอ้ยต่ำกว่า18ปีด้วยซ้ำนะผมคือเด็กอายุประมาณเนี้ยหรือแบบเยาวชนประมาณเนี้ยควรได้รับคาเฟอีนแบบสัก100นี่ก็เยอะแล้วนะครับผมแบบกาแฟสักแก้ว2แก้วนี่ก็เวอร์เกินแล้วนะครับอันจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดคุณกินแบบมากๆเนี่ยอย่างน้อยเกิน2กระป๋องอ่ะง่ายๆอ่ะคือมันจะทำให้คุณแบบใจสั่นมากเลยผมแบบคือมันมีแรงอ่ะมันเป็นเครื่องดื่ม Energy อ่ะคุณต้องเข้าใจนิดนึงตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดมันเป็นมากเข้ามากเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบในคลิป TikTok นะผมที่แบบมีน้องเอามาถ่ายลงแล้วกินเยอะแล้วอ้วกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะผลเสียแน่ๆนะครับคือเอาง่ายๆที่ผมอยากจะแนะนำคือเด็กอายุประมาณ สักม.ต้นอะไรพวกเนี้ยอายุที่ไม่ถึงแบบ17-18เนี้ยก็จริงๆไม่ควรกินด้วยซ้ำนะผมคือไม่ต้องกินเลยนะผมคือแรงที่มึงเหลือคือมึงมีมึงเหลืออยู่แล้วนะครับไอ้ Monster Energy ที่แบบคนเขาจะกินกันแบบก็จะมีอายุหน่อยนะผมที่แบบกินได้อะไรเงี้ยกินกระป๋องนึงเอาจริงๆคือมันก็ดีดแล้วนะครับคือต้องกินแบบกินแล้วไปทำ activity จริงๆแบบไปเรียนไปใช้ความจำไปออกกำลังกายไปใช้งานไปใช้แรงอะไรพวกนี้ผมอันนี้ก็กินได้นะผมแต่ไม่ใช่แบบพวกเด็กเด็กน้อยเห่อหมอยนะผมที่แบบกินแล้วแอคแล้วผมแล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับกินแม่ง2กระป๋องไอ้สัตว์แม่งนอนตีพุงอยู่บ้านนะผมแล้วก็แอคแบบเอ้ยพี่โอ้โหกิน2กระป๋องแล้วแม่งชิลมากเลยครับเฮ้ยโอ้โหเหี้ยอยากตบกระบาลนะครับแล้วก็ ผมอยากจะรีวิวของตัวเองสักหน่อยผมที่ผมได้ไปลอง ไปซื้อกินมาผมเอาจริงๆคือกูก็อยากตามกระแสมากนะผมคืออยากแอคนะครับเอาจริงคือผมอายุ19แล้วแหละผมกินได้เอาจริงๆอ่ะแล้วคือที่ผมเอาไปซื้อมากินอ่ะคือผมกินเสร็จแล้วผมไปเรียนไงคือทีนี้มันได้ใช้จริงๆนะผมก็สิ่งสัมผัสแรกที่ผมได้กินเข้าไปนะผมคือมันรู้สึกแบบเหมือนแบบมีแรงใจสั่นนิดๆนะผมแต่มันไม่รู้สึกมากนะผมก็ค่อยๆกินเรื่อยๆนะแบบไม่ได้กระดกแอคแบบกินทีเดียวหมดอะไรเงี้ยคือแบบเปิดมาแล้วก็กินกินไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณสัก 20-30 นาทีได้ครับผมกว่าจะหมดนะผมก็นั่นแหละเราก็กินไปเรื่อยๆผมก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากผมเพราะว่าเอาจริงๆคือผมค่อยๆกินได้แหละคือไม่ได้แบบเอือกทีเดียวหมดอะไรเงี้ยมันจะทำให้ถ้าทำอย่างนั้นเยอะๆแล้วมันจะส่งผลเสียแน่ๆนะครับสรุปก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกแล้วผมก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะครับผมไม่ควรกินเลยนะครับเอาจริงๆคือจริงๆผมอยากให้ลองแต่ว่าไม่เอาดีกว่าอย่าดีกว่านะครับอย่าดีกว่านะครับผมแนะนำคำว่าอย่าดีกว่าผมเอาไปกินอย่างอื่นแทนดีกว่าผมแบบไปกินจีบงจีบีดก็ได้นะผมอร่อยกว่าเยอะนะครับจริงๆคือเครื่องดื่ม Monster Energy อ่ะมันดีสำหรับเฉพาะบางกลุ่มจริงๆนะผมที่แบบกินแล้วไปทำงานไปออกกำลังกายไปใช้แรงเยอะๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะเหมาะมากนะผมเพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนถึงข้างกระป๋องถึงไม่เขียนว่าไม่ควรกินวันละเกิน2กระป๋องเด็กอายุที่ไม่เกิน18อ่ะกาเฟอีนจะรับได้ไม่เกินอย่างน้อยก็100กว่าๆนะผมจำปริมาณแน่นอนไม่ได้มันจะส่งผลเสียนะผมคือที่ผมบอกว่าอย่าไปหาลองเลยนะผมไปกินอย่างอื่นดีกว่าผมที่แบบเป็นเครื่องดื่มชูกำลังจริงๆ